คำเตือน วิดีโอนี้ไม่เหมาะสมกับผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ แนะนำว่าให้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ยังคงอยู่กับหนูจ๋าพารวยนะคะ และยังคงอยู่ค่าย PG ด้วยเลขด้วยเงินในบัญชีที่ 777 บาท และเราจะมาเล่น Queen Bonus Bounty กันนะคะ กัปตันสาวแตกของหนูจ๋า ที่หนูจ๋าเรียกว่ากัปตันสาวแตกเพราะว่ามันจะต้องแตกนะคะ <laughs> อ่ะเรามา auto spin กันที่ 30 auto spin นะคะ แล้วก็ bet กันไปที่
Nice.
7 บาทนะคะท่านผู้ชมมาดูกันว่ารอบนี้กัปตันสาวแตกของหนูจ๋านั้นจะแตกไปที่เท่าไหร่นะคะท่านผู้ชม
Yes.
คือแบบจริงๆอ่ะเล่นทั้งกัปตันทั้งสาวแล้วก็
Nice. Excellent.
ของแบบของผู้ชายด้วยอ่ะ
Come on.
ของผู้ชายไม่ค่อยแตกอ่ะ อันนี้แตกดีกว่า
Yes.
มา scatter เข้าไหม scatter scatter มันไม่เข้าอ่ะ
Nice.
มา
Yes. Nice. Yes.
ยังได้อยู่ยังได้อยู่
Nice. Yes. Nice. Excellent. Yes. Nice. Yes. Wow. Come on. Great job.
เนี่ย แตกกันเรื่อยๆเลย
Nice.
เฮ้ย scatter เข้าเพิ่งสังเกตมัวแต่ดูโทรศัพท์อยู่มาเรามาดูกัน ไปเราไปดูกันว่า scatter รอบนี้หนูจ๋าจะได้ไปเท่าไหร่นะคะ
Yes.
มา
Wow.
มา
Come on.
เฮ้ย big win มาเลยจ้า เนี่ย ยังคงอยู่ที่
Nice.
big ยังคงอยู่ที่ free spin อยู่นะครับ ดูสิ จะได้ไปเท่าไหร่ มา
Nice.
มัวแต่ดูโทรศัพท์ตะกี้นี้โทรศัพท์เข้า
Come on. Great job.
ไม่ได้ดูเลยว่าแบบ free spin เข้ามา last free spin สุดท้าย สรุป total win หนูจ๋านะคะ ได้ไปที่ 247 บาท ก็ดีอยู่มา โอ้ได้กำไรมาแล้วนะ ไป
Nice.
ขออีกต่อหน่อย ขออีกต่อหน่อยต่ออีกนิด
Excellent.
นึงไป
Great job.
เกมนี้ก็แตกดีจริงๆนะ หนูจ๋าเข้ามาเล่นทีไรก็แตกทุกทีอะแต่ไปเล่นแบบกัปตันผู้ชายอะไม่แตกเว้ย แปลก
Wow.
เฮ้ย excellent
Nice. Excellent.
<laughs> เห็นไหม
Come on.
เล่นจนจำได้อะคิดเอาแล้วกัน ตอนนี้ยัง bet อยู่ที่ 7 บาทเหมือนเดิมนะคะท่านผู้ชม
Nice. Excellent.
มา เรามาเพิ่ม bet กัน เดี๋ยวเรามาเพิ่ม bet กันเพื่อความตื่นเต้นกันหน่อยนะคะ อ่ะ ดูซิว่า เนี่ย มันจะแตกดีไหมนะคะ
Nice.
ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ ไป นี่อ่ะ มาแบบรัวๆ
Nice.
ทริคของการเล่นสล็อตให้แตก คือต้องเปลี่ยน bet นะคะ
Nice.
ไปเรียน bet ค่ะ ไป กดไปแบบรัวๆเลย วิว scatter จะเข้าอีกไหม
Nice.
Nice excellent มา
Nice.
มา ปึ๊บ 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 ปึ๊บ
Wow. Come on.
เฮ้ย คูณ5ไปเลย
Come on. Great job.
นี่อ่ะ ที่สุดจ้า มา ยังคง bet อยู่ที่ 9 บาทนะคะ เราจะรอ scatter เข้านะคะ
Nice.
ถ้า scatter เข้ารอบนี้นะคะ
Excellent.
เราจะกอบโกยกำไรและเราก็จะปิดคลิปไม่เล่นต่อแล้วนะคะ เอ้ย เอ้ย เท่าทุนแล้วอ่ะ
Nice.
ฉันจะแตกไหมเนี่ย ไป ไปต่อ เฮ้ย scatter มาแล้วนะจ๊ะ ไปกันเลยจ้า มา รอบนี้หนูจ๋าจะได้เท่าไหร่
Yes.
เอา ไม่เกลือดิโอ้
Nice. Great job.
คูณ6ไปเลย ไป ไปต่อ อินเทอร์เน็ตค้าง
Yes.
Yeah
Wow.
เย้คูณ 20คูณ 20ไม่ถึงคูณ20เลยอะเออ
Come on. Great job. Nice.
Nice
Excellent. Great job.
Excellent และอีก2ครั้งนะคะท่านผู้ชมมาดูกัน ว้าว โอ้โห
Wow.
Big win มาจ้า เออนะ ได้กำไรมาแล้วนะ last free spin สุดท้ายนะคะท่านผู้ชม
Nice.
นะ
Excellent.
นี่ เอ้ย big win อีกรอบ นี่แบบว่าจากคุณนะคะ ได้กำไรมาแล้วนะคะ 800 บาทนะคะ เพราะฉะนั้นมาสรุป total win รอบนี้ของหนูจ๋ากอบโกยไปที่ 800 บาทนะคะสำหรับกัปตันสาวแตกวันนี้เราจะปิดคลิปด้วย 1,585 บาทสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ